ผี Roblox ผีสายโหด ที่ใช้หน้าตาเป็นอาวุธ อุ้ยจะน่าเป็นทุย <laughs> เข้าเรื่องนะฮะวันนี้นะฮะวันนี้เราอยู่กันในเกม Roblox นะท่านผู้ชม วันนี้เราอยู่กันใน map ที่มีแฟชั่นที่แปลกประหลาดนะฮะดูดินี่สำหรับแฟชั่นแฟชั่นสวยยันพิลึกอ่ะยันน่ากลัวมาเดี๋ยวผมจะพามาดูนะครับ ว่ามันจะแปลกหรือพิลึกขนาดไหนนะมาแล้วฝรั่งปล่อยก็คุยไป อันนี้ก็จะเป็นนี่ขาวๆดูมือดิเนี่ยเราใส่ได้ด้วยนะนี่นี่เราก็จะเป็นมือละขอ shake hand หน่อย ขอ shake hand หน่อย shake hand นี่ นี่ก็เป็นจะเป็นมือเลยนะนี่ฝรั่งรีวิวชุดต่อไปยังยังไม่เล่นนี่ มาถึงก็แบบ เธอสวยเหมือนนางฟ้าโหน่ากลัวเนี่ย ถ้าเกิดผู้หญิงคนไหนนะจำไว้นะ ถ้าเกิดผู้ชายชมนะ เธอสวยฮะ I am gay <laughs> จำไว้ถ้าเกิดถ้าเกิดมีผู้ชายคนไหนชมคุณว่าคุณสวยเหมือนนางฟ้านะเนี่ย แสดงว่าเขากำลังด่าคุณอยู่เนี่ย คุณเหมือนนางฟ้าเงี้ย ไม่ดีเลยนะ ไม่ดีไม่ดีไม่ดี ผมเนี่ยนะไม่ดีปะโถมาอันต่อไป ผมจะพาไปดูคร่าวๆให้ดูหมดไม่ไหวหรอกอุ้ย ให้ดูหมดคงไม่ไหวนะ แต่ผมเอานี่นักกล้าม โอ้ย ชายชาตรีอ่ะ ชายชาตรีอ่ะ คือการที่ไม่เหยียดคนอื่นไม่เบียวทหารจำไว้นะเด็กๆ เนี่ยแค่นี้เองก็เป็นชายชาตรีได้แล้ว เองไม่ต้องมีกล้าม แต่เองให้เกียรติคนอื่นเองก็เป็นชายชาตรีนี่ มาแล้วอันต่อไป นี่นี่นี่ไอตัวหัวดอกไม้ มันชื่ออะไรวะ ที่มันมาจากหนังซีรีส์ไอ้ยังดังเลยอ่ะ เนี่ย อุ้ยน่ากลัวนะ เจอในแมปผีนี่สะดุ้งอะบอกให้ เฮ้เฮ้เฮ้ไม่กลัวเลยเหรอนายงั้นอันต่อไปนะ อันนี้ก็เป็นอะไร Squid Game เหรอ ใช่ไหม เหมือนปะวะ เอ้ย ไม่ใช่ Squid Game ดิไอหนังที่มันปล้นธนาคารน่ะ เออ นี่นี่นี่แบบเท่ๆก็มี แต่ผมจะพาไปดูแปลกๆนี่โกโกวา ก็มีเห็นไหมเนี่ยโกโกวาเลย แล้วก็ไอ้ Slender Man อยากจะพาอะไรมาดูแปลกๆอ่ะ อะไรอ่ะ อะไรอ่ะเฮ้ย พี่อ่ะ เป็นรถสปอร์ตให้น้องนั่งได้เลยนะเฮ้ย นี่ไง รถสปอร์ตทั้งคันเลย โคตรเจ๋ง อันต่อไปก็ ไอ้ดีที่เด็กมันเล่นกันด้วยไปป๊อกเป๊กป๊อกเป๊กหายไปแล้ว นี่นี่อันนี้นี่นี่ มันเรียกว่าอะไรนะ ไม่รู้อ่ะ มันเรียกว่าอะไรอ่ะ เห็นเขาชอบกดเล่นกันในนี้ อ่ะ นี่นี่อันนี้ อันนี้เท่มากเลยเนี่ย อันนี้ แบบขี่หุ่นยนต์เลยเป็นไง อีว เฮ้ยเท่อะ เออ สุดยอดเลย อันต่อไป ก็มีหมดอะ แต่ผมจะพา อุ้ย จูออน เฮ้ย โอ้ย ท่าเดินโคตรน่ากลัวเลยดูเลย จูออน ที่โผล่มาจากทีวีไอพีตัวนี้แหละ แล้วก็ เฮ้ย อะไรวะเนี่ย นี่นี่นี่ อุ้ย แมงมุมขยุ้มหัวใจ แต่ถ้ามาขยุ้มอย่างนี้ก็ไม่เอาเหมือนกัน น่ากลัวเหมือนกันนะเนี่ย นี่แมงมุม อุ้ย อมองกุส อมองกุส ทุกคนเห็นไหม นั่นคือ อมองกุส ซุส <laughs> อันต่อไป อันต่อไป ดูแบบรวยๆเลยว่ารอรวยอ่ะ โอ้โห อันนี้แบบหรูหราหมาเห่ามาก หมาเห่าทั้งหมาเห่าทั้งซอยอ่ะ ดูนะดูนะ เดี๋ยวจะเดินผ่านคนนะ บ๊อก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  อันนี้เป็นลูกหมา มันเลยไม่เห่า อันต่อไปนะ ผีน้อยแคปเปอร์ มันก็ไม่ใช่แคปเปอร์แต่มันเป็นผีผ้าคลุมอ่ะ กุ๊กกุ๊กกู ดูนี่จะมีคนกลัวไหม เอ เป็นไง สำหรับแฟชั่นในแบบนี้นะฮะ เรามาดูแบบแปลกๆกันเยอะเลยใช่ไหม คงจะอยากดูแบบสวยๆหล่อๆนะ สวยๆหล่อๆเขาก็มีนี่นี่เอาแบบ emo เหรอ ทรง emo มาดูทรง emo แบบสำหรับของผู้ชายบ้าง เอาของผู้หญิงกันแล้วกันนะ อะไรวะเนี่ย แบบแฟชั่นไร้หัวขาเดียวด้วย ก็มีนะ อ่ะ แบบนี้ก็มีอะไรประมาณนี้นะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดใครจะซื้อมันก็ซื้อได้เลยหรือเปล่า เหมือนมันจะซื้อได้เลยนะนี่ มันก็จะสรุปราคาให้นะ เนี่ยก็มาดูกันเอานะ เนี่ย ทั้งหมดก็ <laughs> หน่วยสิบร้อยสองหมื่นเก้า สองหมื่นเก้า Robux นะฮะ ใครอยากได้ก็จัดเลยนะ แต่สำหรับผม ผมไม่มีตังค์นะฮะ ใครใครไม่มีตังค์ก็มาเล่นแบบนี้ให้มันแบบ เออ อย่างน้อยก็ได้ใส่วะ อะไรอย่างเงี้ย อย่าไปซีเรียสนักนะฮะ อ่า สำหรับใครชอบคลิปนี้นะฮะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ อุ๊ย เพื่อให้กับช่องเราด้วยนะฮะ สำหรับคลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรก็ฝากติดตามนะครับ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับผม กระโดดหย่องๆกัน จึ๊บจึ๊บ